สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ชาวไทย ชาวเขมรและชาวโลก ที่ยังใช้เน็ตแบบรายเดือน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสำรวยเล่าข่าว ข่าวดี ข่าวร้าย ข่าวจริง ข่าวจัดจาด พวกเราก็เล่าหมด
สวัสดีจ้า วันนี้ข่าวใหญ่มากพี่น้อง ไม่ใช่แค่ตึก แต่มาเป็น 53 ตึก ฟังไม่ผิดเด้อ ตึกเยอะกว่าคอนโดในกรุงเทพตอนโปรโมชั่นฟรีดาวน์อีก
อ้าว ข่าววันนี้ต้องใช้คำว่า ขนหัวลุก แต่ยังต้องฮา เพราะสมรังสี นักเคลื่อนไหวสิทธิมนุษยชน ฝั่งกัมพูชา เขาออกมาแฉเลยว่า มีคนกว่า 120,000 คน ถูกขังอยู่ในตึก 53 ตึก ถูกบังคับทำงานเป็นทาสไซเบอร์ให้มาเฟียจีน มาให้มาเฟียจีนทำงานเพื่อหลอกลวง เพื่อเรียกเงินไขไถ่
โอ้ย ลูกเอ้ย ขังไว้ยังกับปลากระป๋อง ตึกเดียวว่าน่ากลัวแล้ว นี่ 53 ตึก มันไม่ใช่บริษัทแหละ มันเหมือนมหาลัยทาสไซเบอร์เลยเด้อ
ใช่แล้วแก คนพวกนี้เขาถูกลวงมาจากหลายประเทศนะ ทั้งไทย เวียดนาม ลาว มาเลเซีย บางคนถูกหลอกว่าได้งานดีๆ เงินเดือนสูงๆ สุดท้ายได้แต่ข้าวกล่องกับคีย์บอร์ดหนึ่งตัว
เออ นี่มันสมัครงานได้แชทฟรี แต่ชีวิตไม่มีอิสรภาพเด้อพี่น้อง แถมยังต้องทำงานเป็น 10 10 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด ไม่มีโอที ไม่มีบัตรพนักงาน มีแต่บัตรคนเคราะห์ร้าย
จากที่รายงานมา เจ้าของตึกไม่ใช่ใครอื่น มาเฟียจีนจ้า ตั้งตึกกักขังไว้ให้เหยื่อทำงานออนไลน์ โทรหลอก แชทหลอก หลอกให้คนไทยโอนเงินเองด้วย
แล้วบางคนก็ถูกทรมานด้วยนะสำรวย ถ้าไม่ทำยอดได้โดนซ้อม โดนทรมาน บางคนโดนขายต่ออีก โอ้ย เหมือนถูกรีไซเคิล แต่เป็นเวอร์ชั่นทรมาน
นี่มันธุรกิจแบบบาปจัดแพ็กเกจแล้วอะพวกนี้ใจดำขนาดเหล็กยังอาย บาปกว่าพระมั่วสีกาซะอีก โธ่ ชิปหาไม่เจอ พูดคำหยาบไม่ได้ <laughs> เด็กฟังเยอะ
ส่วนรัฐบาลกัมพูชา แม่ เงียบเป็นเป่าสาก สมรังสีเอามาเรียกร้องตั้งนานละ ขอให้ช่วยปราบ ช่วยปล่อย ช่วยอะไรสักอย่างก็ยังดี แต่ไม่ได้ยินอะไรเลยจ้า
เอ้า หรือว่ามีคนเอาลำโพงไปเสียบผิดรู เสียงเลยไม่ออก หรือเงียบเพราะใส่หูฟังและเปิด YouTube เสียงแมวกล่อมใจ 8 ชั่วโมง
นี่นี่นี่ ไอ้สำรวย มีข่าวลืออีกว่าบางหน่วยงานก็อาจมีเอี่ยว หรือแกล้งมองไม่เห็น ยิ่งเงียบ ยิ่งน่ากลัว เพราะมันหมายถึงว่ามีคนได้ประโยชน์จากการนิ่ง
เห็นแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจ ฮ่า ขนาดหม้อข้าวยังมีเสียงตุบตับ นี่หัวใจคนบางกลุ่มยังเงียบกว่าเป่าสายอีกแค่เอ้ย
เออ ไอพรเทพ แล้วประเทศไทยเราเนี่ยเกี่ยวกับเขาด้วยปะวะ
เกี่ยวสิจ๊ะ เพราะเหยื่อก็มีคนไทยด้วย เด็กๆ หนุ่มๆ สาวๆ ที่อยากมีอนาคตดีกว่าเดิม แต่กลับถูกหลอกไปทำงานแบบกดคีย์บอร์ด แต่เหมือนติดคุก คุณเข้าใจไหมคุณสำรวย การขาดซึ่งอิสรภาพนี่มันเป็นยังไง
โอ้ย อยากเตือนน้องๆทุกคนเลยว่า ถ้ามีใครชวนไปทำงานเมืองนอก เงินเดือน 40,000 ไม่ต้องสัมภาษณ์ ไม่มีเอกสาร ให้เอะใจไว้เลยว่า มันไม่ใช่บริษัท มันคือกับดัก
และขอฝากถึงรัฐบาลไทยเด้อ ไม่ใช่แค่ขอความร่วมมืออย่างเดียว ขอเอาจริงเอาจังด้วย เพราะนี่มันไม่ใช่แค่หลอกเงิน แต่มันหลอกชีวิตคน
เออ คุณพรเทพ คุณจะฝากใครนะ
ก็ฝากรัฐบาลไทยไง
โอ้ย กูอยากจะร้องไห้ สมัยก่อนขังคนไว้ในคุก สมัยนี้ขังไว้ในตึก แล้วให้ทำงานออนไลน์ โลกมันเปลี่ยนไปจนยายงง เหมือนดูละครหลังข่าวแต่เวอร์ชั่นจริง
ถ้าปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นต่อไป อีกหน่อยอาจมีข่าวว่า สร้างหมู่บ้านภาคไซเบอร์บนดาวอังคารก็ไม่แน่เด้อพี่น้อง
เอาสรุปวันนี้ขังคนไว้ใน 53 ตึก แถมหลอกให้ทำงานเหมือนเล่นเกม แต่เกมนี้บ่มีวันชนะ บ่มีวันออก ชีวิตจริงมันบ่เหมือนในละครเด้อพี่น้อง
ถ้าชอบข่าวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ติดดาว ติดแม่เหล็กก็ยังดี แล้วอย่าลืมเด้อ ดูข่าวแล้วอย่าเชื่อหมด แต่ให้เอาไปคิดให้หมด แล้วพบกันใหม่ในสำรวยเล่าข่าวตอนหน้า ข่าวแซบข่าวฮา ข่าวว่าที่จะเกิดขึ้น หรือยังไม่เกิดแต่เล่าไปก่อน <laughs>